โรงเรียนอนุบาลบ้านนาวัดช้าง ร่วมกับกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เสนอ บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอนวิชาวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะอย่างเช่นเคยนะคะ เราจะอยู่ในเรื่องของวงจรไฟฟ้าค่ะ เมื่อในชั่วโมงที่แล้วนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ไปแล้วว่า การต่อวงจรไฟฟ้านะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นั่นก็คือแหล่งกำเนิดไฟฟ้า ตัวนำไฟฟ้าและอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของวงจรไฟฟ้านะคะ ซึ่งวงจรไฟฟ้าจะมี2แบบคือแบบอนุกรมขนานนะคะ ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนั่นเองค่ะ อนุกรมนะคะเป็นการต่อง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักอุปกรณ์การต่อกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะที่ลืมไม่ได้คือ เราจะเรียกว่าเซลล์ไฟฟ้านะคะ วันนี้คุณครูจะใช้ถ่าน4ก้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเซลล์ไฟฟ้าให้ถูกนะคะ4ก้อนแบบนี้เนาะ นะคะ อย่างที่2นะคะก็คือสายไฟค่ะ เห็นไหมคะสายไฟ นะคะ วันนี้วงจรอนุกรมนะคะ ต่อง่ายแต่เราจะใช้สายไฟทั้งหมด3เส้นนะคะ แบบนี้นะ สีไม่มีผลนะคะ อย่างสุดท้ายคือหลอดไฟนั่นเองนะคะ แบบนี้เนาะหลอดไฟนะคะ นักเรียนทุกคนเห็นนะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะคะ การต่อวงจรอนุกรมต่ออย่างไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ค่ะ และนี่จะเป็นการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ ค่ะ เราจะมาเริ่มต่อกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้เซลล์ไฟฟ้าทั้งหมด4เซลล์นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นจะใช้สายไฟเส้นที่1นะคะ ต่อเข้ากับเซลล์ไฟฟ้าค่ะ นักเรียนดูตามเลยนะ ต่อเข้ากับหลอดที่1ค่ะ ดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะใช้สายไฟเส้นที่2นะคะ สีแดงนะ ต่อหลอดไฟจากหลอดที่1ไปยังหลอดที่2ค่ะ โดยเราจะต้องหนีบให้หนีบกับโลหะนะคะ อย่าไปโดนพลาสติกไม่อย่างนั้นเนี่ย พลาสติกมันเป็นฉนวนไฟฟ้าเนาะนะคะ ไฟจะไม่ติดแล้วใช้สายไฟเส้นที่3นะคะ ต่อจากหลอดที่2นะคะ มายังที่บริเวณ แหล่งกำเนิดไฟฟ้าก็คือเซลล์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆเห็นไหมคะว่า หลอดไฟของเราทั้งสองหลอดติดเลยนะคะเป็นการต่อจากกระแสไฟฟ้านะคะจะไหลจากขั้วบวกไปยังหลอดที่1และไปยังหลอดที่2นั่นเองนะคะค่ะเราลองเทสกันนะคะ ซึ่งวงจรอนุกรมนะคะก็จะเป็นวงจรที่เหมาะต่อการต่อนะคะซึ่งมีลักษณะการต่อที่ง่ายนะคะเราลองถอดหลอดใดดึงหลอดไฟนะคะดึงสายไฟจาก หลอดไฟหลอดที่2ดูนะคะแล้วเราลองดูว่ามันจะติดหรือเปล่าผลปรากฏว่าว้าวไม่ติดเลยนะคะ เห็นไหมคะกระแสไฟฟ้ามันไหลไปไม่ได้มันก็เลยไม่ติดเนาะนะคะแล้วเราลองถอดหลอดที่1ออกดูบ้างล่ะ เป็นเหมือนกันเลยนะคะเพราะว่ากระแสไฟฟ้าจะไหลจากหลอดที่1นะคะจะไหลจากเซลล์ไฟฟ้าไปยังหลอดที่1ไปยังหลอดที่2หลังจากนั้นจะไหลมาที่ขั้วลบนะคะเพราะฉะนั้นถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งมีปัญหาอีกหลอดหนึ่งก็จะดับด้วยค่ะเห็นไหมคะค่ะจากกิจกรรมตรงนี้เราลองมาวาด สัญลักษณ์นะคะทางไฟฟ้ากันดูเนาะ เริ่มพร้อมกันเลยวันนี้เราใช้ทั้งหมดกี่เซลล์คะนักเรียน4เซลล์นะคะแต่ละเซลล์ประกอบไปด้วยขั้วบวกกับขั้วลบ แบบนี้เรียกกี่เซลล์คะ1เซลล์ค่ะขีดใหญ่คือขั้วบวกขีดสั้นคือขั้วลบนะคะต่อไป เซลล์ที่2ค่ะครบหรือยังคะ ยังนะคะ แบบนี้ครบหรือยังคะนักเรียนครบแล้วค่ะมีทั้งหมด4เซลล์เราต่อแบบวงจรอนุกรมหนูดูตามนะหนูดูภาพตามนะลูก เป็นสายไฟนะคะ ต่อเข้ากับหลอดที่1ก็คือหลอดนี้ นะคะสัญลักษณ์ หลอดไฟก็คือมีรูปวงกลมแล้วมีเครื่องหมายคูณข้างในนะคะต่อ เข้ากับหลอดที่2แบบนี้โอเคนะคะ หลังจากนั้นต่อมายังขั้ว ลบ เป็นไงบ้างคะ เห็นไหมคะครูว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้การต่อแบบนี้เราจะเรียกว่าการต่อแบบวงจร อนุกรมนะคะ การต่อ แบบ วงจร อนุกรม ค่ะเห็นไหมคะไม่ยากเลยเนาะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะกับการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะซึ่งเป็นวงจรการต่อที่ไม่ยากจนเกินไปใช่ไหมคะเราจะต่อจากเมื่อกระแสไฟฟ้าเนี่ยไหลจากขั้วบวกนะคะ ก็จะผ่านไปยังหลอดที่1จากหลอดที่1ก็จะผ่านไปยังหลอดที่2นะคะแล้วก็เข้าสู่ ขั้วลบนั่นเองนะคะ ค่ะ การต่อวงจรแบบอนุกรมนะคะ ก็มีข้อดีก็คือสามารถต่อง่ายนะคะ ต่อได้รวดเร็ว แต่ถ้าข้อเสียของมันก็คือถ้าหลอดใดหลอดหนึ่งมีปัญหา อีกหลอดหนึ่งก็จะดับไปด้วยค่ะ ประโยชน์ในการใช้วงจรไฟฟ้าแบบอนุกรมนะคะ จะนิยมติดตามถนนหนทางนะคะ หรือต้นหรือว่าเป็นหลอดไฟประดับตามต้นคริสต์มาสแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งไม่เหมาะต่อการนำมาต่อใช้ในบ้านเรือนของเรานะคะ ค่ะเมื่อนักเรียนดูคลิปวิดีโอจบไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดมาส่งครูส้มด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ